สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีก2ช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับมาเริ่มต้นกันสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับตามรายงานจาก ESPN มีการระบุออกมากับว่าเซอร์จิม แรดคลิฟเจ้าของร่วมคนใหม่ของสโมสรแมนยูเรายังไม่ได้มีการตัดชื่อแอนท์ พอสเตโคกลูผู้จัดการทีมของท็อตแนมสเปอร์จากรายชื่อกุนซือที่จะเข้ามาทำหน้าที่แทนที่เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมในปัจจุบันของแมนยูในช่วงฤดูกาลหน้านะครับสถานการณ์ของเอริก เทนฮากยังอยู่ภายใต้ความกดดันถึงแม้ว่าจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราเอาชนะ Liverpool ได้ในศึก FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับถึงแม้ว่าทางเอริก เทนฮากจะได้รับการบอกกล่าวออกมานะครับว่าเขายังมีส่วนร่วมอย่างเต็มแบบ 100% ในแผนการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้กับแมนยูแต่ก็มีรายงานอีกกระแสหนึ่งหรือบางกระแสมีการระบุกันออกมาครับว่าทางเซอร์เดฟเบลฟอร์ดผู้ช่วยของเซอร์จิม แรดคลิฟเนี่ยก็กำลังจับตามองผู้จัดการทีมรายใหม่อยู่เช่นเดียวกันด้วยนะครับรายงานยังเสริมอีกนะครับว่าเซอร์จิมมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความต้องการเป็นอย่างมากในการแต่งตั้งบุคลากรในการเข้ามารับตำแหน่งสำคัญของทางสโมสรหลังจากนี้อีกด้วยนะครับซึ่งในรายของปอสเตโคกูก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตหรือลิสต์รายชื่อผู้จัดการทีมที่แมนยูสนใจนะครับถ้าเกิดมีการปลดเอริก เทนฮากออกจากการเป็นกุนซือของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้และก็ยังมีลิสต์รายชื่อมากมายอย่างที่บอกกันไปจากคลิปเมื่อวานนี้ครับพวกเกเรต เซาเกต ไกรแฮม พอตเตอร์โรเบโต เดเซบีโทมัส แฟรงค์โทมัส ทุนเคิลโรเบเตกี ซีดานโรเบน อมอริมนะครับยูเรียน นาเกอร์มันนะครับก็อยู่ในลิสต์รายชื่อเช่นเดียวกันนะครับแต่ต้องย้ำนะครับว่าเป็นกระแสข่าว gossip ที่มีการเล่นกันออกมานะฮะในช่วงที่แมนยูกำลังมีกระแสข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนผู้จัดการทีมรายใหม่แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนอีกหนึ่งกระแสที่น่าสนใจครับข้อมูลออกมาจากแกรมไบลี่นะครับนักข่าวของเว็บไซต์ฟุตบอลอย่าง HITC ฟุตบอลนะครับเขาก็ได้มีการนำข้อมูลที่ได้รับมาเปิดเผยให้เราได้รับฟังกันนะครับเรื่องแรกครับที่ไบลี่มีการให้ข้อมูลกันออกมาก็คือเรื่องของแดน อาสเวิร์ธนะครับที่มันยังค้างคากันอยู่ไบลี่บอกว่าก็ตามที่เขาได้รับข้อมูลก็คือกระบวนการเนี่ยจะมีการเร่งแบบรวดเร็วในช่วงเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับแล้วก็ในมุมมองส่วนตัวของเขาก็คือแดน แอสเวิร์ธจะมาอยู่ที่สโมสรแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนแล้วก็ ทางแอสเวิร์ดก็น่าจะพร้อมทำงานในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดก่อนฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นคำตอบอย่างชัดเจนก็คือแมนยูน่าจะมีการยอมจ่ายค่าชดเชยนะครับเพื่อทำให้ทางแดน แอสเวิร์ดเนี่ยมาทำงานในกรอบเวลาที่เซอร์จิมต้องการก็คือให้ทันในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะแต่ถ้าเกิดไม่จ่ายมาเล่นตามเกมของทางฝั่งนิวคาสเซิลมันก็ต้องเลื่อนไปอีกนะครับอาจจะเป็นในช่วงปีหน้าต้องรอไปอีกหลายเดือนพอสมควรนะครับจนกว่าจะได้แดน แอสเวิร์ดแต่ข้อมูลจากไบลี่เขาเชื่อว่าทางแมนยูน่าจะยอมแล้วก็แดน แอสเวิร์ดน่าจะมาบริหารทีมในช่วงเร็ววันนี้นะครับนะหรือทันซัมเมอร์อย่างแน่นอนเรื่องของกระแสข่าวเกี่ยวกับกานาโชกับเรอัล มาดริดนะครับไบลี่บอกว่ากระแสข่าวของกานาโชที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัล มาดริดเนี่ยดูเหมือนว่าไม่น่าจะใช่ความจริงนะครับแล้วก็ตอนนี้เรอัล มาดริดไม่ได้วางแผนที่จะเซ็นกานาโชมาร่วมทีมในช่วงเร็ววันนี้หรืออาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับบาร์เซโลนาก็เช่นเดียวกันครับไม่ได้มีแผนการในการดึงกานาโชเลยนะฮะและตอนนี้ไม่มีเรื่องของการพูดคุยความพยายามในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ในตอนนี้นะครับนักเตะรายนี้มีสัญญาระยะยาวกับทางสโมสรแมนยูเรานะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราไปดูที่เรอัล มาดริดมีตำแหน่งตัวรุกเนี่ยมันอัดแน่นกันเยอะแยะมากมายครับแล้วก็มีพวกแนวรุกสายเลือดใหม่เยอะมากๆครับเอนดริกนะฮะที่เพิ่งย้ายไปเอ็มบัปเป้ที่มีข่าวนะครับที่กำลังจะย้ายไปนะจะมีเวเนซิอุสจูเนียร์โรดริโกนะครับเพราะฉะนั้นทางเรอัล มาดริดเขาสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับแล้วก็แมนยูก็คงที่จะแฮปปี้นะที่เรอัล มาดริดเนี่ยมีทีมที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องมาแวะเวียนกับนักเตะภายในสโมสรแมนยูนะครับซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ในช่วง 2-3 ปีหลังจากนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าทางนักเตะก็คือกานาโชเนี่ยยังไม่ส่งสัญญาณในเรื่องของการย้ายทีมครับเพราะฉะนั้นเอาง่ายครับมันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ในตอนนี้ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างน่าจะเป็นเรื่องยากอย่างเช่นตัวเลือกที่มีอยู่ในตอนนี้ของเรอัล มาดริดเนี่ยมันเยอะมากพออยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก็ข้อมูลตามนี้นะครับเรื่องที่3ที่ไบลี่มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับก็คือทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีการมองหานักเตะสายเลือดใหม่นะครับแล้วก็ยังมีพวกแบบนักเตะระดับท็อปบ้างรวมไปถึงนักเตะซีเนียร์บ้างแต่ว่าถึงเวลาที่แมนยูเนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายนะครับแล้วก็มองหานักเตะที่เป็นเจนใหม่เข้ามาละนะครับซึ่งบารี่มีการอ้างกันออกมานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหานักเตะที่มีพรสวรรค์จากอเมริกาใต้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรอติดตามกันในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับอาจจะมี list รายชื่อโผล่ขึ้นมาไม่รู้นะว่าเป็นใครผมก็พยายามหาชื่ออยู่นะมันก็มีอยู่บ้างแต่ว่ามันเป็นแบบพวกบรรดาดาวรุ่งที่แมนยูไม่ค่อยมีข่าวสักเท่าไหร่หรืออาจจะเป็นนักเตะเหล่านั้นหรือเปล่าที่นักข่าวท่านนี้เขาพยายามหมายถึงนะครับก็อาจจะเป็นแบบพวกตัวละครลับม้านอกสายตา ราคาไม่แรงนะครับนักเตะที่ไม่ได้แบบมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรแต่มีคุณภาพอย่างเงี้ยนะฮะแมนยูน่าจะมีการมองหานักเตะประเภทแบบนี้มากกว่าที่จะไปทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์เหมือนกับเมื่อก่อนอาจจะมีบ้างเรื่องของการทุ่มซื้อซูเปอร์สตาร์นะครับแต่จะเน้นในเรื่องของรูปแบบใหม่ละก็ต้องรอติดตามกันนะครับส่วนอนาคตของอารอนวิซาก้าแล้วก็ถามว่ามีโอกาสขายวันบิซาก้าออกจากทีมไหมก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับสัญญาฉบับใหม่ของวันบิซาก้าก็ยังไม่คืบหน้านะฮะคือเรื่องยากเนี่ยก็ต้องบอกว่าแมนยูก็ไม่ได้แบบปิดโอกาสการขายวันบิซาก้าซะทีเดียวนะครับก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอของวันบิซาก้าแต่ในเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยของวันบิซาก้ามันทำให้ทีมที่สนใจเนี่ยก็คิดหนักแล้วก็ไม่มีใครเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับการคว้าตัวแบ็คขวารายนี้นะครับเพราะฉะนั้นทางเลือกของแมนยูถ้าจะซื้อนักเตะรายใหม่คุณก็ต้องขายแบ็คขวารายใดรายหนึ่งซึ่งดูแล้วนะตอนนี้น่าจะเป็นวันวิซาก้าที่จะต้องเป็นฝ่ายไปแต่ถ้าขายวันวิซาก้าไม่ได้แมนยูก็น่าจะตัดสินใจต่อสัญญากับทางวันวิซาก้าไปนะครับแล้วก็ใช้งานวันวิทต่อไปนั่นเองซึ่งจริงๆแล้ววันวิทในช่วงหลังมานี้ก็ไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรมากมายถูกไหมฮะส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คืออาการบาดเจ็บเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางของตำแหน่งแบ็คขวานะครับถ้าอยากได้ใหม่ก็ต้องขายแต่ถ้าขายไม่ออกก็ต้องใช้ตัวเลือกที่มีอยู่ต่อไปวันวิทเองก็ไม่ได้เสียหายอะไรดาโร่ก็มีการยกระดับตัวเองขึ้นมานะครับอ่ะโอเคข้อมูลตามนี้ปิดท้ายกันดีกว่านะครับเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าทำให้กองกลางของทางเลสเตอร์อย่างแคนแนนดิวเบอรี่ฮอลล์เนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูแล้วก็มันเพิ่มโอกาสความเป็นไปได้นะครับอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับโอกาสว่าแมนยูมีโอกาสเซ็นนักเตะรายนี้สูงก็ตามนะแต่มันมีโอกาสเพิ่มระดับความเป็นไปได้นะครับทางดิวเบอรี่ฮอลล์นะครับเคยให้สัมภาษณ์ออกมาเกี่ยวกับสโมสรแมนยูนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเคยบอกว่าเขามีนักเตะคนโปรดนั่นก็คือพอลสโคลนะครับตำนานกองกลางทีมชาติอังกฤษแล้วก็ของแมนยูเรานะครับซึ่งฮอลล์เนี่ยเขายอมรับเลยครับว่าเขาเป็นแฟนตัวยงแล้วก็มีไอดอลก็คือพอลสโคมันเป็นแบบนั้นมาตลอดนะครับก็อาจจะเป็นแฟนบอลมีไอดอลเป็นพอลสโคตั้งแต่แบบเด็กๆมาเลยจนณปัจจุบันก็ยังชื่นชอบพอลสโคอยู่นะครับเขาถือว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดตลอดกาลนี่คือฮอลให้สัมภาษณ์นะซึ่งบางส่วนเรามีความคล้ายกันนะครับอย่างเช่นขนาดไซส์ที่ไม่ได้สูงสักเท่าไหร่ขนาดเล็กแล้วกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคที่ดีทั้งคู่ด้วยนะฮะแล้วก็เขาก็ยอมรับนะว่าเขาพยายามดึงศักยภาพหรือเลียนแบบพอลสโคในหลายๆเรื่องนะครับอาจจะไม่ได้เยอะอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรก็ว่ากันตามแต่นะครับแล้วก็เอามาใส่ในตัวของเขาแล้วก็เอามาใส่ในเกมที่เขาลงเล่นด้วยเป็นประจำในแต่ละสัปดาห์นะฮะก็ดู พอสโคเป็นตัวอย่างนั่นแหละนี่คือจุดเชื่อมโยงว่าแมนยูเนี่ยอาจจะมีลุ้นก็ได้เพราะว่าเด็กคนนี้ชอบพอสโคนะครับแล้วก็ดีไม่ดีเนี่ยก็อาจจะอยากย้ายมาอยู่กับสโมสรแมนยูด้วยเพราะว่าแมนยูก็มีข่าวล่าสุดว่าทางฝั่งเซอร์จิมเนี่ยมีการแบบให้ทีมงานตรวจเช็คโปรไฟล์ข้อมูลอะไรต่างๆความเป็นไปได้ต่างๆในการซื้อตัวกองกลางรายนี้เข้ามาร่วมทีมนะครับรายงานก่อนหน้านั้นมีการระบุว่าราคาถ้าเกิดเลสเตอร์เลื่อนชั้นก็40กว่าล้านนะครับแต่ถ้าเกิดไม่เลื่อนชั้นก็25ล้านนะฮะซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้ไงเพราะฉะนั้นก็เลยเอามาเชื่อมโยงกันแบบนี้นะครับคือถามว่ามันเกี่ยวโยงซะทีเดียวไหมคือมันก็ไม่ได้เกี่ยวโยงกันซะทีเดียวหรือว่ามันเพิ่มน้ำหนักความเป็นไปได้หรอกนะครับแต่มันก็มีนักเตะประเภทแบบนี้ครับที่มีไอดอลอยู่อีกทีมหนึ่งและต่อมาครับเมื่อมีโอกาสสโมสรของไอดอลรายนั้นเนี่ยยื่นข้อเสนอเข้ามาเขาก็เลือกที่จะย้ายไปตามรอยไอดอลของเขานั่นเองนะครับมันมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะเพราะฉะนั้นมันสามารถเชื่อมโยงกันได้นอกจากนี้ทางฮอลก็มีการเปิดเผยอีกเล็กน้อยนะครับว่าเขายอมรับว่าเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงครับในการนั่งดูคลิปวิดีโอของทางพอสโคแล้วก็นั่งเกี่ยวกับศึกษาแล้วก็วิเคราะห์แนวทางการเล่นซึ่งคลิปเนี่ยก็หาดูตาม YouTube นี่แหละนะฮะง่ายดีนะครับซึ่งจุดที่ฮอลเนี่ยประทับใจมากก็คือพอสโคเป็นนักเตะที่มีการมองที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็พอสโคมักจะจ่ายบอลในจุดที่ว่าสมมติว่าจ่ายไปแล้วเนี่ยเราต้องตั้งคำถามแน่นอนครับว่าซึ่งทางพอสโคเห็นได้อย่างไรครับว่าเพื่อนเนี่ยอยู่บริเวณตรงนั้นนะครับถ้าเราคิดกันไม่ออกเราดูวิธีการจ่ายของทางเควินเดอบรอยน์ณปัจจุบันเอาแบบให้เห็นภาพณปัจจุบันแล้วกันก็คือเควินเดอบรอยน์อย่างเงี้ยเวลาจ่ายบอลเนี่ยเห็นไหมฮะเควินเดอบรอยน์อ่ะมันจะจ่ายแบบลูกยากลูกมหัศจรรย์ที่แบบบางทีก็ไม่ได้หันไปในทิศทางนั้นเลยแต่ทำไมเควินเดอบรอยน์รู้ว่าเพื่อนอยู่บริเวณนั้นแล้วก็จ่ายไปได้แบบพอดีเป๊ะนะครับนั่นคือสิ่งที่ฮอลเนี่ยรู้สึกทึ่งเกี่ยวกับรูปแบบการจ่ายบอลของทางพอสโคเช่นเดียวกันอันนี้เราย้อนมาที่พอสโคนะก็คือพอสโคเนี่ยทางฮอลบอกว่าเขาชอบสิ่งนั้นเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่บริเวณไหนอยู่ในมุมอับพื้นที่แคบอยู่หลังแนวรับหลังพื้นที่นักเตะกองกลางพอสโคสามารถจ่ายให้คุณได้แบบพอเหมาะพอเจาะนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าพอสโคเห็นเพื่อนได้อย่างไรมันก็เลยเป็นสิ่งที่ฮอบอกว่าการมองของพอสโคเนี่ยน่าทึ่งมากนะครับแล้วก็เหมือนกับพอสโคเป็นนักเตะที่มีหลายตานะครับคนเรามี2ตาถูกไหมฮะแต่พอสโคเนี่ยอาจจะมี5ตา6ตาอยู่ในหัวนะฮะสามารถมองได้แบบรอบทิศทาง360องศาอะไรประมาณนั้นทำให้แบบการจ่ายบอลพื้นที่ยากๆเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่มันเชื่อมโยงกันระหว่างดิเบอรี่ฮอลกับทางสโมสรแมนยูเราแล้วก็พอสโคนั่นเองนะครับเอาง่ายก็คือเขามีไอดอลเป็นพอสโคอ่ะการย้ายมาแมนยูมันก็อาจจะตามรอยพอสโคหรือเปล่าถ้าเกิดแมนยูเอาจริงเอาจังนะก็มองได้ว่าเป็นบทวิเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่งด้วยแล้วก็เป็นกระแสข่าวด้วยครับที่เอามาให้รับฟังกันนะการผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ